มาดูเรื่องของผ้าทอกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อผ้าทอแม่ขนาดไหมครับนี่เป็นผ้าทอชนิดหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับที่มีการส่งต่อภูมิปัญญามาหลายชั่วอายุคนคุณเกษมแซ่กือไปพบกลุ่มคนที่ยังคงมีการทอผ้าชนิดนี้อยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนที่ปัจจุบันพวกเขาไม่ได้ทอเพื่อแค่สวมใส่อย่างเดียวแต่ยังต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยครับ
กลุ่มผู้สูงอายุบ้านแม่ขนาด ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน กำลังเร่งผลิตผ้ากะเหรี่ยงแม่ขนาด ซึ่งเป็นผ้าทอมือภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวไทยภูเขา เผ่ากะเหรี่ยง มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เตรียมส่งขายกับลูกค้า ที่ขณะนี้เริ่มมีการสั่งซื้อเข้ามาบ้างแล้ว หลังหยุดไปนานกว่า สอง ปี ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ความพิเศษของผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด คือทุกกระบวนการทำด้วยมือทั้งหมดแบบโบราณ
ขั้นตอนแรกเราก็ไปเก็บดอกฝ้ายมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาอีดกับเครื่องอีดฝ้ายอ่าเพื่อเอาเมล็ดออกก่อน แล้วเสร็จแล้วก็เอาฝ้ายน่ะไปตีให้เป็นปุยกระจาย แล้วก็ทำม้วนๆ แล้วก็ไปดึงเป็นเส้นออกมา เป็นเส้นๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาม้วน เอามาม้วนเป็นลูกกลมๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นเครื่องทอ ถ้าทอเสร็จเอาไปขึ้นเครื่องเดินฝ้ายก่อน เหมือนมาเดินฝ้าย เสร็จแล้วเราก็เอาไปทอ ถ้าทอเสร็จแล้วเราก็ จะเอามาเย็บ ทอเสร็จก็เอามาเย็บเป็นผืน แล้วก็เหมือนที่แม่ๆเขาทำตรงนี้นะคะ
สำหรับคุณสมบัติที่ทำให้ผ้าที่นี่โดดเด่น นอกจากทำผืนผ้าให้กว้างและยาวกว่าปกติแล้ว ยังมีลวดลายที่หลากหลาย สามารถไปตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ง่าย
แต่ปัจจุบันเราสามารถทอได้หน้ากว้างสุด สามสิบ นิ้วอะค่ะ ประมาณเนี่ยกว้างสุดของกะเหรี่ยงทอได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถ คิดว่าที่มันโดดเด่นเอกลักษณ์ก็คือลวดลายที่เราช่วยกันทำขึ้นมาใหม่ แม้แต่เสื้อบางบางอย่าง ผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยเราคิดขึ้นมาใหม่หมด จากจากเดิมนะคะ จากเดิมก็จะเป็นแบบเดิมๆที่บอกเนาะ แต่สมัยใหม่เราก็สามารถทำลายทำสู่อินเตอร์ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำให้เขารู้จักเรา
สำหรับการทอผ้าของชาวกะเหรี่ยง ถือเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ในอดีตผลิตเพื่อใช้กันในครอบครัว แต่ขณะนี้มีการต่อยอดพัฒนาให้เป็นสินค้าที่หลากหลายขึ้น เช่นกระเป๋า ผ้าพันคอ รวมถึงเสื้อผ้าสมัยใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายลดลงไปกว่าครึ่ง แต่ขณะนี้มีคำสั่งซื้อเข้ามาบ้างแล้ว สำหรับราคามีตั้งแต่หลักสิบบาท ไปจนถึงหลักหลายพันบาท ตามแต่ขนาดและความยากง่ายในการทำ ส่งผลทำให้ชาวบ้านที่มีสมาชิกกว่า หกสิบ คน มีรายได้เฉลี่ยคนละเกือบ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้ว ยังภูมิใจที่ผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปด้วย เกษมแซ่เกิดไทย พี บี เอส รายงาน